ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนแรกเลยนะคะก็ต้อง Ice Awake น้ำตบของไฮร่าบลูนะคะตัวนี้เนี่ยนะคะ ส่วนผสมหลักเลยจะเป็นเรื่องของข้าววิตามินจากข้าวนะคะข้าวหอมมะลิข้าวสีนิลวิตามินเกี่ยวกับเรื่องผิวสูงมากเราเลยมาสกัดช่วยเรื่องผิวนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องสิวด้วย ทำไมต้องใช้น้ำตบก่อน น้ำตบเป็นตัวทำให้ผิวเราตื่นค่ะเปิดผิวต้อนรับ ครีมมอยเจอไรเซอร์ที่เรากำลังจะลงไปนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทำให้มอยเจอไรเซอร์ที่เรากำลังจะทาต่อไปทำงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ถามว่า ไม่มีได้ไหมใช้แต่มอยเจอไรเซอร์อย่างเดียวได้ไหมคำตอบคือได้ค่ะแต่ถ้าทาอันนี้ก็คือจะทำให้ดีขึ้นเหมือนสั่งกะเพราแล้วก็แบบเพิ่มไข่ดาวเท่านั้นเองค่ะ อ่ะซึมแล้วนะคะ มอยเจอไรเซอร์ไฮร่าบลูค่ะ ใส่โมเลกุล4อนุพันธ์นะคะเล็กเล็กมากกลางแล้วก็ใหญ่ค่ะฉะนั้นเข้าไปทุกชั้นผิวเลยนะคะตัวนี้ ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยพอลงไปชั้นผิวลึกแล้วเนี่ยผิวด้านบนจะไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ ทาปุ๊บ ทาคอด้วยนะคะ นิ้วกลางนิ้วนางค่ะ กดวนไปเลยค่ะเอาไม่ต้องนวดแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนนี้คือตบนวดหน้านะคะ ขั้นตอนต่อไป อันนี้หอมชอบมากตัวนี้นะคะทีเด็ดของหอมเลยนั่นก็คือครีมกันแดดเดี๋ยวหอมจะทาให้ดูครึ่งหน้านะคะแล้วก็เหลือครึ่งหน้าไว้เปรียบเทียบ
ก็ข้างนี้ก็จะนวลๆกว่าแค่นั้น
เห็นอยู่ค่ะเพราะว่าถ้าคุณฝนไปอีกเนี่ยถูถูนวดไปอีกเนี่ย ครีมก็จะซึมเข้าสู่ผิวนะคะแล้วก็จะดูเหมือนผิวเราเนี่ยขาวขึ้นหนึ่ง step ทีนี้หอมจะทาให้ดูทั้งหน้าแล้วนะคะ ทาแป้งฝุ่นเขียนคิ้วทา tint จบค่ะออกจากบ้านได้กลายเป็นแบบผู้หญิงหน้าสดแบบใสๆเลยค่ะ ที่หอมใช้คือเซตซีนะคะก็คือจะมีน้ำตบ Ice Awake นะคะแล้วก็ครีมไฮร่าบลูนะคะแล้วก็ครีมกันแดดค่ะหอมเลือกของแถมเป็นครีมกันแดดเซตซีนะคะก็คือจะเป็นครีมน้ำตบจับคู่กับครีมมอยเจอไรเซอร์ไฮร่าบลูนะคะสองชิ้นนี้นะคะราคา980 บาทค่ะแล้วก็แถมนะคะของแถมให้เลือกระหว่างครีมกันแดดหรือโฟมล้างหน้าซึ่งเซตนี้หอมเลือกเอาเป็นครีมกันแดดค่ะ ทั้งหมดนี้3ชิ้นยังไม่ถึงพันเลย